สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Seiko 5 Sport Middle East Edition เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับที่ทำมาเนี่ยเพื่อขายในตะวันออกกลางเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยในประเทศไทยเราอาจจะหาดูได้ยากสักหน่อยนะครับ โดยที่รหัสจริงๆของเรือนนี้เนี่ยคือ SRPF90K1 นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูกล่องกันก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีความพิเศษมากกว่า Seiko 5 ในประเทศไทยนิดนึงนะครับ คือปกติ Seiko 5 Sport เนี่ยถ้าเกิดเราเห็นในไทยนะ มันจะเป็นกล่องเทาๆนะครับ ถ้าเกิดยังพอจำกันได้นะ กล่องมันจะเล็กๆบางๆหน่อยนะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นกล่องสีขาวนะครับ ที่ดูมีความแบบอาจจะเรียกว่าไฮโซขึ้นมานิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็กล่องด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าดูแบบโอเคขึ้นนะ อันเนี้ยมันก็จะทำให้นาฬิกามันดูมีราคามากขึ้นด้วยนะครับ อันเนี้ยเปิดด้านในมาก็เป็นสักหลาดสีดำมาแบบนี้นะครับ จริงๆมันไม่ได้มีdetail อะไรมากอะแต่ว่าพวกวัสดุอะไรเงี้ยผมว่ามันดูดีกว่าพวก Seiko 5 Sport ในประเทศเราพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็กล่องนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะ กลับมาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยดีกว่านะครับ เดิมทีเนี่ยผมต้องเล่าอย่างนี้นะว่าตอนแรกนะครับผมเห็นเรือนนี้โดยบังเอิญนะบนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นเรือนที่มีคนเอาแบบไป modify อ่ะหรือว่าแบบเป็นพวก custom นะครับ ไม่คิดว่า Seiko เนี่ยจะมีนาฬิกาหน้าตาแบบนี้แล้วก็สีแบบนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าสีแบบนี้ที่มันเป็นโทนเขียวกับโทนทองอ่ะหลายๆคนก็จะชอบเรียกว่าเป็นโทน Loki นะครับ ซึ่งตัวต้นแบบที่แบบมันทำให้สีแบบนี้มันดังขึ้นมามากๆเนี่ยก็คือ Rolex Daytona นั่นเองนะครับที่เป็นเรือนสีทองนะแล้วก็หน้าปัดด้านในเป็นเขียวนะครับโดยที่สีนั้นน่ะมันก็เริ่มฮิตมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะว่าเรือนนั้นราคามันก็แบบแรงมากอะไป 2-3 ล้านแล้วนะครับผมก็เคยอยากได้อยู่ช่วงหนึ่งนะแต่ก็รู้สึกว่ามันแพงเกินไปอ่ะซึ่งพอผมอ่ะถอดใจละนะครับคงยังไงไม่น่าจะได้ซื้อแล้วแหละแล้วก็ได้มาเห็นเรือนนี้อ่ะผมรู้สึกว่าเอ้ยสีมันดูเด่นมากแล้วก็ดูมีความเป็น Loki มากที่สุดเรือนหนึ่งเลยนะครับในตลาดอ่ะ แต่ว่ามันก็จะมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งที่มันดูแบบเตะตาสุดๆนะครับนั่นก็คือตัว marker บนหน้าปัดนั่นเองนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมี3ตัวนะที่หน้าตาเนี่ยมันจะดูแบบเอ๊ะมันคืออะไรนะครับก็คือตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับ6นาฬิกาแล้วก็9นาฬิกานะครับคือตำแหน่ง 12 กับ 9อ่ะผมว่ามันยังดูไม่ประหลาดมากนะครับเพราะว่า 12เนี่ยเราก็จะเห็นเลข 1 ด้านหน้านะครับแล้วก็ไอ้ตัวด้านหลังเนี่ยมันก็ถึงแม้จะดูไม่เป็นเลข2ฮะแต่มันก็จะเป็นเลข 10 อะไรบางอย่างใช่ไหมครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยมันก็ดูเป็นเลข 9 ที่หางกุดๆหน่อยนะครับไม่ได้โค้งเข้ามาแต่ที่มันจะงงแล้วก็ไม่ชินอย่างแรงเลยคือตัวนี้นะครับด้านล่างนะจริงๆเนี่ยมันคือเลข 6 ในภาษาอาหรับิกนะครับแต่ว่าเลข 6 ของเขาอ่ะหน้าตามันจะคล้ายๆเลข 7อ่ะในบ้านเราอ่ะที่เราใช้กันนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่มันแปลกตาแล้วก็ดูแบบ งงๆมึนๆนิดนึงนะครับในการดูเวลาช่วงแรกนะยิ่งถ้าเกิดใครที่แบบอ่านค่าด้วยตัวเลขนะครับพอเข็มชั่วโมงมันมาชี้ใกล้ๆเลข7ตรงเนี้ยจริงๆมันคือ6โมงนะครับแต่ว่าเวลาเรากวาดตามมาทีแรกปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเลข7หรือเปล่าหรือว่าเลข6ยังไงเนี่ยนะครับก็จะงงๆนิดนึงซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกันเท่าไหร่นะครับโดยที่ตัวเลขเนี่ยเอาจริงๆนะที่ต่างประเทศเนี่ยมีความเห็นแตกเป็น2เสียงเลยนะบางคนก็บอกว่าโอ้โหดูแบบไม่ค่อยดีเลยนะครับดูแย่มากนะเพราะว่ามันใหญ่นะแล้วก็ฟอนต์เนี่ยที่เป็นตัวเลขอาราบิกเนี่ยคือฟอนต์มันไม่สวยเลยนะครับประมาณว่าเลขอาราบิกจริงๆมันจะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้เลยอ่ะอันนี้คือดัดแปลงมาเยอะมากนะครับซึ่งเอาจริงสำหรับคนที่ดูไม่ออกอ่ะว่าเลขอาราบิกเนี่ยมันคืออะไรยังไงของจริงมันเป็นยังไงอ่ะก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะคืออันเนี้ยมันก็อาจจะแล้วแต่มุมมองแต่ละคนด้วยนะครับเอาง่ายๆคนในประเทศเราอะนะครับประเทศไทยอ่ะที่ส่วนมากจะไม่คุ้นเคยกับเลขพวกนี้ก็จะมองเป็นอักขระบางอย่างเป็นอักษรอะไรที่มันดูมีความแปลกๆดูมีความแบบไม่ได้มีความหมายอะไรมากนะครับเราก็เน้นดูที่ตำแหน่งเอานะครับเวลาอ่านเวลานะคงไม่ได้อ่านค่าจากตัวเลขพวกนี้โดยตรงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามผมเลยนะผมรู้สึกแบบโอเคนะไม่ได้มีความประหลาดหรือว่าแย่อะไรมากนะครับอาจจะแค่รู้สึกว่ามันใหญ่ไปนิดนึงนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยอ่านค่าได้ค่อนข้างจะง่ายเลยนะครับส่วนตัวหน้าปัดก็มีลาย sunburst ประมาณนี้ด้วยนะครับก็สวยเลยนะหมุนไปหมุนมาเนี่ยก็สะท้อนแสงได้ดีนะครับส่วนเรื่องของ lume เนี่ยอันนี้ก็มีมาให้หมดเลยนะครับลองเอา UV 2ดูนะพวกเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับตัวเลขต่างๆนานาที่เป็นอาราบิกเนี่ยก็มี lume มาให้นะครับส่วนกระจกเนี่ยก็เป็น mineral crystal นะที่สามารถตัดแสงได้ใช้ได้นะครับก็คุณภาพเนี่ยโอเคตามมาตรฐาน Seiko 5 Sport อยู่แล้วนะครับส่วนขอบ bezel เนี่ยก็เป็นขอบฟิล์มนะสีเขียวๆด้านๆแบบนี้นะครับอันนี้ผมว่าโอเคนะที่เขาให้สีเขียวด้านมานะครับเพราะว่ารายละเอียดส่วนอื่นเนี่ยมันเป็นสีทองด้านเกือบทั้งหมดเลยนะครับก็เลยทำให้สีเขียวตรงนี้มันดูเนียนไปกับตัวขอบต่างๆนานาตัวเรือนตัวเคสเนี่ยโอเคเลยจะมีเล่นเงาแค่จุดเดียวก็คือตัวด้านในนี่แหละนะครับที่เป็นตัวหน้าปัดที่มันมีความ sunburst ค่อนข้างจะแรงหน่อยนะครับส่วนฟอนต์ต่างๆเป็นสีทองนะดูสีสันเข้ากันดีมากนะครับตัวขอบ bezel ก็มีความแข็งแข็งหนืดๆหน่อยนะครับอันเนี้ยจริงๆแล้วแต่เรือนด้วยนะบางเรือนก็จะนิ่มกว่านี้นะครับแล้วก็เวลาใช้งานไประยะยาวเนี่ยมันก็จะมีความแบบนิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ bezel หมุนได้ทิศทางเดียวนะอันนี้ก็สามารถป้องกันเรื่องการไปหมุนโดยอุบัติเหตุได้นะครับ มาดูตัวเรือนกันบ้างนะตัวเรือนที่เป็นสีทองเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าเรือนนี้พื้นฐานมันเป็น stainless steel ที่เป็นสีเงินนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็มีการเอาไปเคลือบสีทองมานะซึ่งปกติแล้วเนี่ยการเคลือบสีของ Seiko ค่อนข้างจะทำได้ดีอยู่แล้วนะครับอย่างเรือนนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ดูมีความเนียนแล้วก็ดูแบบยังเห็น texture เป็นเส้นๆสแตนเลสด้านในอยู่นะครับคือเป็นการเคลือบที่สวยเลยแหละนะครับแต่ถ้าว่าบางมุมนะเวลาเพื่อนๆแบบลองถอดสายหรือว่าลองพลิกไปพลิกมาจริงๆเนี่ยมันจะเจอจุดที่แบบมันไม่ได้เคลือบมาบ้างนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันจะมีสันตรงเนี้ยเป็นสีเงินๆเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็แอบขัดใจเล็กน้อยนะคือไหนๆจะเคลือบมาแล้วเนี่ยเคลือบตรงนี้มาให้อีกสักนิดนึงอ่ะก็น่าจะแบบลงตัวกว่านี้นะครับอันนี้คือแบบโอ้โหเสียดายมากนะครับจะเว้นตรงนี้มานิดนึงก็ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าในการใช้งานจริงโอเค เราจะไม่ได้เห็นไอ้ส่วนเมื่อกี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าสายเนี่ยมันก็จะไม่ได้โค้งขณะที่แบบมันจะเปิดโชว์ตรงนี้มานะครับ แต่ว่าพอเราเห็นมาครั้งหนึ่งแล้วปั๊บเนี่ยเราจะแอบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ใส่มาให้อะนะครับทำไมไม่เคลือบมาทั้งหมดไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นการขัดความรู้สึกเล็กน้อยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ เปิดเครื่องมาแบบนี้นะครับเรียบๆเนียนๆนะครับ คือเรือนนี้จากที่ผมหาข้อมูลนะ มันไม่น่าจะเป็น limited edition นะครับ แต่มันน่าจะเป็นแบบ special edition ที่ทำมาเพื่อขายแค่บางพื้นที่อ่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำมาเยอะเท่ากับพวกโมเดลที่แบบเป็นโมเดลพื้นฐานเหมือน Seiko 5 Sport ทั่วไปขายทั่วโลกนะครับ จำนวนก็น่าจะน้อยกว่านี่แหละนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้run number อะไรนะครับ ส่วนบานพับเนี่ยก็เป็นบานพับบางๆมาแบบนี้นะครับ อันนี้ยังดีนะที่ตรงเนี้ยเขาทำสีทองมาให้ด้วยนะครับ นาฬิกาหลาย ๆ ยี่ห้อที่มีการเคลือบสีนะ ตรงเนี้ยเขาปล่อยเป็นสีเงินไปเลยนะครับ ก็จะดูขัดแย้งมากนะ แต่อันเนี้ยก็สวยดีนะครับ มีความทองทองเข้ากันดี buckle เนี่ยมี micro adjust มาให้4รูนะครับ ถือว่าเยอะเลยนะ แต่แอบรู้สึกว่า buckle ยังดูบางไปหน่อยนะครับ อนาคตผมอยากให้ Seiko 5 เนี่ยมีการเปลี่ยนตรงนี้มาก ๆ เลยนะทำให้ buckle มันดูหนาดูแข็งแรงทนทานกว่านี้นะครับ ก็จะ perfect ขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยให้มาเป็นเครื่อง 4R นะ ตระกูล 4R ก็ความแม่นยำความเที่ยงตรงวันหนึ่งก็หลักแบบบวกลบ 10 วินาทีอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบตรงเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะ ประมาณสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยอาจจะต้องมาคอยตั้งเวลากันนิดนึงให้มันตรงมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนการใช้งานแม่นยมนะครับ ไม่ได้เป็น screw down crown นะครับ สามารถหมุนเพื่อขึ้นลานได้เลยนะ ดึงมาทีนึงเนี่ยก็หมุนขึ้นหมุนลงนะครับ เป็นการตั้งช่องวันที่ที่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ช่องวันที่ก็มาสีขาวเลย แล้วก็สังเกตดูนิดนึง จังหวะที่มันเปลี่ยนไม่ใช่ภาษาอังกฤษเนี่ย มันก็จะเป็นตัวอักษรอาหรับิก ตัวอักษรแบบอินเดียอาหรับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งของเรือนนี้นะครับ ดึงมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ อันนี้ก็พื้นฐานนะครับ ขนาด case size จริงๆก็เท่ากับ Seiko 5 ทั่วไปนะ ไม่ได้มีความต่างอะไรมากนะครับ ออกมาประมาณ 42 มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ 13.2 มิล ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ 46.2 นะครับ เป็น lug to lug ที่เล็กมากนะ ถ้าเกิดเทียบกับ case size นะครับ เพราะว่าทรงของ Seiko 5 Sport เนี่ยจะเห็นว่า lug มันจะแบบไม่ยื่นมาเท่าไหร่เลยนะ แล้วก็มีความอ้วนๆป้อมๆมนๆนะครับ สไตล์ของตัวเคสเขาอ่ะมันจะแบบไม่ได้เน้นความคมอ่ะ มันจะเน้นอ้วนๆอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้แบบชอบมากนะ คืออย่างผมมาสารภาพเลยนะ ผมมี Seiko 5 Sport รุ่นนี้เยอะนะครับ ซื้อมาหลายเรือนละ แต่ผมยังแอบติดใจตัวเคสนิดนึงอ่ะ คือผมก็ไม่ค่อยถนัดที่ตัวเคสมันจะมาอ้วนๆกลมๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมมาข้อมือเล็กนะครับ แต่ถ้าเกิดข้อมือใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะชอบทรงเคสแบบนี้ได้ไม่ยากนะ เพราะว่ามันก็จะไม่ได้ดูเถอะทะอะไรนั่นเองนะครับ อ่ะ ขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับ ใส่กับ Seiko 5 Sport Loki นะฮะ ตั้งชื่อประมาณนี้แล้วกันนะ ออกมาก็ประมาณนี้เลย ก็เป็นสีที่ขึ้นข้อแล้วแบบสวยอะนะครับ สวยกว่าที่คิดเยอะเลยนะ แล้วก็ เวลาหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยให้ feeling สีแบบ Loki มากๆนะครับ คือคำว่า Loki เนี่ยผมลืมอธิบายนะ มันเป็นตัวละครตัวหนึ่งจากหนังของ Marvel นะครับ เป็นตัวร้ายนะครับ ชุดของเขาอะมันจะเป็นชุดเกราะที่แบบมีสีทองผสมกับสีเขียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นทองเขียวอะหลายๆคนก็จะนึกภาพถึง Loki นั่นเองนะครับ ดังนั้นพอมีนาฬิกาที่มาเป็นคู่สีทองเขียวแบบนี้นะครับ เขาก็จะชอบพูดเป็น reference ว่ามันก็เป็นชุด Loki หรือว่ามาจากตัวละครที่ชื่อว่า Loki กันนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของสีนี้นะครับ โดยที่ก็ต้องยอมรับนะว่าเมื่อก่อนอ่ะสีเนี้ยมันยังไม่ได้ฮิตมากนะ เพราะว่ามันก็เป็นสีที่คนยังไม่ชินเท่าไหร่อ่ะ แต่กระแสของ Daytona นี่แหละนะครับที่แบบเป็นสี Loki ทองเขียวอ่ะทำให้นาฬิกาที่สีมาประมาณนี้มันก็เลยมีความฮิตขึ้นมาโดยปริยายนะครับ ซึ่ง Seiko 5 Sport เรือนนี้ก็เรียกว่าถือว่าได้อานิสงส์มาเต็มๆนะครับ เพราะว่าเดิมทีถ้าเกิด Loki มันไม่ได้ฮิตขนาดนั้นน่ะเอาจริงๆผมก็ไม่ได้รู้สึกจะคล้อยตามหรือว่าอยากจะได้นาฬิกาสีประมาณนี้นะครับ แต่ด้วยความที่กระแสแรงเหลือเกินนะครับ ราคาก็แพงมากนะครับ นาฬิกาคู่สีแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกที่ผมเชื่อว่าคนเริ่มหันมามองกันน่ะ ซึ่งพอเริ่มหันมามองปั๊บเนี่ยหลายๆคนก็จะเริ่มมองหาตัวเลือกอื่นๆ ที่แบบมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ ซึ่งในตลาดอ่ะมันยังไม่ได้มีเยอะมากนะ นาฬิกาที่เป็นสีแบบนี้คืออย่าง Omega เองเนี่ยก็เพิ่งออกสีแบบนี้มาใหม่นะครับ ราคาก็ล้านกว่าๆนะครับล้านกลางๆเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเอาแบบในราคาประมาณใกล้ๆหมื่นอ่ะบวกลบอ่ะผมว่าตัวเลือกอ่ะไม่ได้เยอะมากนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่โอเคเลยนะ ได้ทั้งความ Sport ได้ทั้งความเป็น Seiko นะครับ มาตรฐานต่างๆนานาเนี่ยก็เชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งค่าตัวเนี่ยก็ไม่ได้แรงมากนะ ผมเห็นทีแรกเนี่ยผมนึกว่าราคามันจะแบบไต่ไปแบบเหมือนกับพวก limited ทั้งหลายอะที่แบบ 15,000 20,000นะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเอาจริงๆผมก็ไม่สู้นะ เพราะว่า Seiko 5 Sport เนี่ยสเปคเขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เทพมากอะคือ Seiko 5 Sport เนี่ยผมว่า 12,000 15,000นี่คือแพงสุดที่เราจะซื้อได้แล้วนะครับ แต่อย่างเรือนนี้ถ้าจากที่เขาขายกันบน Shopee Lazada เนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ 12,000 13,000นะครับ ถ้าเกิดใช้คูปองนะครับมีโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นเนี่ยประมาณหมื่นต้นๆหรือหมื่นถ้วนเนี่ยก็อาจจะพอหาได้แล้วนะครับ โดยที่ใครที่จะซื้อเนี่ยก็ต้องหาซื้อตามออนไลน์เอานะครับ เพราะว่าในช็อปเนี่ยยังไงไม่น่าจะมีขายแน่นอนนะ เพราะว่าเรือนนี้มันก็ขายที่ Middle East อะอย่างที่บอกไปนะครับ ในช็อปประเทศไทยที่เป็นทางการก็จะไม่ได้มีเรือนนี้เข้ามานะครับ ก็ต้องไปหาผ่านทางคนที่หิ้วเข้ามาขายเอาเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ลองไปตามดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ